MUT Samut Prakan ศูนย์หนึ่ง แบม ปณิดา สุทินเผือก ทุกคนเคยเป็นไหมคะ การที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรามักจะมีความกลัวเกิดขึ้นภายในใจ แบมเป็นหนึ่งคนค่ะ ที่เคยกลัวการประกวดนางงามครั้งใหม่ แต่แบมก็เลือกที่จะทำมันค่ะ แบมจะอยากจะสอนทุกคนนะคะว่าเราอย่ากลัวการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ความกลัวก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง และเราก็จะขจัดมันไปได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
MUT Samut Prakan ศูนย์สอง พันกัญญาณัทเบิกขุนทด ทุกคนมั่นใจในตัวเองกันไหมคะ พันเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนขาดความมั่นใจมากๆ แต่วันหนึ่งพันก็คิดได้ว่า พันชอบและพอใจในตัวเองอยู่แล้ว แต่ทำไมพันถึงไม่มั่นใจล่ะ เพราะว่าพันพันฟังคำของคนอื่นค่ะ แล้วก็เกิดลังเลและไขว้เขวในใจ เพราะฉะนั้นฟังและมั่นใจในตัวเองเถอะค่ะ You can be the best version of you ขอบคุณค่ะ
MUT Samut Prakan ศูนย์สาม แท็กณัฐิชา ลิ้มพรกุล การมีวินัยเท่านั้นที่จะทำให้เราเติบโต แต่ความชัดเจนและกล้าตัดสินใจของเราเท่านั้นที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย ทุกก้าวที่เดินจงจำไว้ว่ามีแต่เราเท่านั้นที่จะต้องรับผิดชอบกับทางที่เลือก เพราะอย่างนั้นอย่าหวั่นไหวกับทางที่เลือก และอย่าหวั่นไหวระหว่างทางที่เดิน โฟกัสที่เป้าหมาย สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา ขอบคุณค่ะ
MUT Samut Prakan ศูนย์สี่ เบนซ์ พิศวรรณ มาสัญชัย ทุกคนเคยโดนบูลลี่กันไหมคะ วันนี้เบนจะมาเบนเคยโดนบูลลี่มาหลายรูปแบบ แล้ววันนี้เบนจะมาเป็นกระบอกเสียงค่ะ ว่า วันนี้เบนทำได้แล้วเบนไม่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนที่โดนบูลลี่มาก่อน
MUT Samut Prakan ศูนย์ห้า ว่านนลินพลลาภานันท์ การตั้งครรภ์ในวัยเรียนและปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เป็นเรื่องที่พบเจออย่างง่ายดายในสังคมไทยปัจจุบัน ดังนั้นหากว่านมีลูกว่านจะสอนลูกเรื่อง safe sex หรือการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยค่ะ ว่านจะสอนวิธีการคุมกำเนิด และการป้องกันโรคการการป้องกันการติดต่อโรค การป้องกันการติดต่อของ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และท้ายที่สุดว่านเชื่อว่า
สาม สอง
และท้ายที่สุดว่านเชื่อ
MUT Samut Prakan ศูนย์หก กิ่งหลิววิพิชยาอริยชาติเมธี ทุกคนรู้ไหมคะว่ากิ่งหลิวเองไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบค่ะ กิ่งหลิวเกิดมาแล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กๆ และพี่ก็เกิดมาพร้อมกับความพิการทางร่างกาย แต่นั่นไม่ใช่ข้อจำกัดของชีวิตเลยค่ะ กิ่งหลิวใช้มันเป็นแรงบันดาลใจ และทำตามความฝันของตัวเองมาโดยตลอด และอยากให้ทุกคนยืนหยัดในความฝันของตัวเอง อย่าทิ้งความฝัน เพราะชีวิตที่สมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าทุกคนไม่สมบูรณ์แบบค่ะ
MUT Samut Prakan ศูนย์เจ็ด วีซ่า อนัตตาดูเบ ซ่าจะสอนให้ลูกรู้จักการหาโอกาสและความพยายามค่ะ ซ่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยยอมแพ้ และซ่าหาโอกาสให้ตัวเองเสมอ เพราะซ่าเป็นนักสู้ ดังนั้นลูกของซ่าจะต้องเป็นนักสู้ เพราะโอกาสจะเข้ามาหาคนที่พร้อมเสมอ ขอบคุณค่ะ
MUT Samut Prakan ศูนย์แปด น้ำชา ชลดา พ่อชัยราช แบ่งปัน เสียสละ ช่วยเหลือ ชายึดคตินี้มาตลอด ตั้งแต่ทำอาสาสมัครกู้ภัยและเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ชาอยากเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นกระบอกเสียงให้คนไทยทุกคน ซี พี อาร์ เป็นนะคะ เพราะการ ซี พี อาร์ สำคัญต่อทุกคน เราสามารถช่วยเหลือทุกคนได้ถ้าเรา ซี พี อาร์ เป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
MUT Samut Prakan ศูนย์เก้า แอม ธิติสุดาเดชเรือง แอมเป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยเกือบเรียนไม่จบ เนื่องด้วยจากปัญหาทางที่บ้าน แต่สิ่งที่ทำให้แอมไม่ย่อท้อนั่นก็คือกำลังใจจากครอบครัว แอมจึงเชื่อว่าทุกคนจะสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ แอมจึงอยากสอนลูกหลานว่า เมื่อไหร่ที่เราท้อหรือเหนื่อยกับชีวิต ให้แค่เราหันกลับมามองตัวเอง เชื่อและศรัทธาในตัวเองว่าเราต้องทำได้ ขอบคุณค่ะ
MUT Samut Prakan สิบ เอิญรัติการทองโสภา สามสิ่งที่เอิญอยากจะมอบเป็นบทเรียนให้กับลูกและเป็นแบบอย่างที่ดีคือหนึ่งจงเรียนรู้ไว้ว่าทุกการเติบโตย่อมเจอกับปัญหาต้องรู้จักแก้ไขทุกข์ให้พอเข้มแข็งให้เป็น สอง เชื่อในฝันตั้งเป็นเป้าหมายและลงมือทำและสามแม้สิ่งที่เราทำไปแล้วจะไม่ประสบผลสำเร็จอย่ายอมแพ้อย่าเชื่อว่าเรามีความสามารถเพียงแค่สิ่งเดียวเพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดสามสิ่งนี้ทำให้ลูกของเอิญมีภูมิคุ้มกันที่ดีและเติบโตได้อย่างเข้มแข็ง